ไปต้มยำ อันนี้ต้นเหล็ก กำลังจะขึ้นมา เพราะว่าขึ้นช่ายเนาะบางคนก็เรียกว่าหอมกระเทียมอะไรก็ไม่รู้ แต่ฉันเรียกว่าต้น ขึ้นช่ายออกค่ะ อยากมีส่วนร่วมแกได้ยินไหม <laughs> เสียง รถอันนั้นถนน ทำถนนให้เรียบ ไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไรกับกูไซนี้อะ ไซก่อสร้างตรงนี้ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรของมันไม่รู้อะ เหมือนมันเกลียดฉันมากๆอะเออ ช่างแม่งเหอะไม่ได้สนใจไม่ได้ขอคุณพ่อคุณแม่มันแดก จบ แป๊บนึง จะตัดแต่ว่ามันไม่ คือว่ามันตัดไม่ได้มันมีมือเดียวอะแก ก็เลยแบบ อันนี้ how many time นะที่แบบ ไอมาแบบ มา have miss I don't know how many time นะด้วยแกดูตรงนี้ ลูกคิดว่าแครอท มันคือแครอทมันกำลังขึ้นโอ้ย อุ้ย ฉันกินหนอนกินไปแล้วฉันต้อง แย่งหนอนกินตลก เสียดายอะแก หนอนกินได้ก็ไม่เป็นไรกินได้กินได้อยู่ โอ้ย เผื่อเอาไปผัด อันนี้ฉันลองเด็ดยอดมันจะเป็นอะไรมันแตกยอดแกดู เออ ยิ่งเด็ดมันก็ยิ่งแตกยอดเนาะ ต้นอันนั้น ยังไม่ได้ปลูกใหม่เลย แค่นี้ก่อน ว่าอะไรเจ็บๆ มาโดนหนามตลกว่ะ เอียงหอยทากกินค่ะ ดูอีหอยทาก พลิ้วเลยนะมึง พลิ้ว พลิ้ว อีหอยทากคือพลิ้วเลยตลก ทำไมต้นมันเหลืองวะ แกว่าไหม เหมือนมีคนเอาอะไรมาใส่มันอะ อุ้ย ต้นนี้แม่งหนามเยอะเลย อันนี้ยังไม่เกิดเลย เอาอันนี้ก่อน คือต้องรีบเด็ด เพราะว่าถ้างั้นอะหอยทากมันก็กิน เห็นไหมแก เต็ม อันนู้นก็แบบ อันนี้มันเหมือนเหลืองๆ เนาะ ไม่รู้อะ แต่เป็นเหลืองๆ แต่ก็รดน้ำให้มันอยู่ กับพวกนี้ ดูมีหญ้า มีหญ้ามาแซม มาแซมแปด <laughs> หญ้าแซมแปดเต็ม เพราะอันนี้ มาแล้ว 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 พวกไซเรนแซมตึ๊ด แซมแกด ไซเรนแซมแกดมา อยากมีส่วนร่วม ปีเดปีเดปีเด ตึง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  ขำ ขำ ปั่น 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 มาเร็วๆ เชิญมาเร็วๆ เลย ครับ ไซเรนมาเร็ว เก็บผักกันมาเร็วเลย กูก็เก็บบ้านกูนะ I harvest my house นะ ไม่ได้ไป harvest their house นะ <laughs> ดาวน์ซินโดรม <laughs> ครับ Scary hell Down syndrome <laughs> ตลก แค่นี้ก่อนทุกคน